สวัสดีปีใหม่ไทยในวันมหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ทุกคนนะครับ คิดเองเออเองนะครับว่าน่าจะมีหลายๆคนที่เฝ้ารอติดตามผลงานของพี่ทวีนะครับลูกฟาร์มคนล่าสุดของ HydroPalmnic นะครับและที่เห็นอยู่นี่ก็คือผลงานทั้งหมดของพี่ทวีนะครับ เรียบร้อยสวยงามแข็งแรงดีทุกต้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแปลงผักเล็กๆหลังบ้านนะครับแต่ว่าความสุขของผู้ปลูกนั้นดูจะไม่เล็กตามไปเลยนะครับ สีสันสดใสแข็งแรงสมกับเป็นลูกฟาร์มของ HydroPalmnic นะครับ คนปลูกผักดีใจหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับคนสอนปลูกผักก็ดีใจมากๆไม่แพ้กันนะครับขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับเจ้าของฟาร์มหน่อยนะครับ และก็พิเศษมากๆนะครับวันนี้เราจะได้ทานสลัดจากผักที่เราปลูกเองนะครับผักสลัดเรามีแล้วนะครับส่วนเครื่องนั้นก็แล้วแต่นะครับจะเพิ่มอะไรไปบ้างนะครับ ฝีมือการปลูกของลูกฟาร์มผมดูไม่ธรรมดาแล้วแต่ว่าฝีมือการขายดูจะไม่ธรรมดายิ่งกว่านะครับเพราะว่าวันนี้พี่ทวีมีลูกค้าคนแรกมาเก็บผักแล้วนะครับปลูกอย่างเดียวให้ลูกค้ามาเก็บเองที่แปลงแบบนี้คอนเซปต์คุ้นๆเหมือนของผมเลยนะครับงานนี้นี่มีความสุขทั้งคนสอนคนปลูกแล้วก็คนเก็บเลยนะครับ
ก็หลังจากที่เราไปดูผักของพี่ทวีลูกฟาร์มเราแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพี่ปอนี่ปลูกผักด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูผักพี่ปอกันนะครับ
ตอนอยู่ที่บ้านพี่ทวีนั้นอาจจะเห็นแวบไปแวบมานะครับสองท่านที่เห็นอยู่นี้เป็นผู้ติดตามของผมในวันนี้นะครับเพราะว่าพี่ปอกับพี่นุชนั้นเป็นรุ่นพี่นะครับที่ปลูกผักอยู่ด้วยนะครับความเป็นจริงก็คือไปแอบปลูกมานะครับไม่บอกผมสักคำหนึ่งนะครับพี่ปอกับพี่นุชนี่ปลูกผักในโรงเรือนแบบนี้นะครับ โรงเรือนของพี่ปอก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ก็คือผลงานการปลูกผักของพี่ปอนะครับ ใครใคร่ปลูกกลางแจ้งก็ปลูกนะครับใครใคร่ปลูกในโรงเรือนก็ปลูกนะครับไม่ว่าจะแบบไหนความสุขของคนปลูกผักนั้นก็ไม่ต่างกันเลยนะครับนี่คือโรงอนุบาลนะครับเล็กๆน่ารักเชียวนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอทุกคนแข็งแรงแข็งแรงเหมือนผักที่ผมและลูกฟาร์มผมปลูกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ